สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พระธรรม อิสยาห์บทที่ สาม บทที่ สี่ และพระธรรมกาลาเทียบทที่ หก ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม อิสยาห์บทที่ สาม เพราะดูสิ องค์เจ้านายคือพระยาเวห์จอมทัพ จะทรงนำไปเสียจากเยรูซาเล็มและจากยูดาห์ ซึ่งสิ่งหล่อเลี้ยงและการจุนเจือ คือสิ่งหล่อเลี้ยงทั้งหมดซึ่งเป็นอาหารและสิ่งหล่อเลี้ยงทั้งหมดซึ่งเป็นน้ำดื่มนักรบและทหารผู้วินิจฉัยและผู้เผยพระวจนะผู้ทำนายและผู้ใหญ่นายกองและคนมีตำแหน่งสูงที่ปรึกษาและคนเล่นไสยศาสตร์ที่จัดเจนทั้งผู้ชำนาญการทำการอาถรรพ์และเราจะทำให้เด็กๆเป็นเจ้านายของเขาและทารกจะปกครองเขาทั้งหลายและประชาชนจะบีบบังคับกันและกันและแต่ละคนจะบีบบังคับคนอื่นและแต่ละคนจะบีบบังคับเพื่อนบ้านของตนเด็กๆจะโอหังต่อผู้อาวุโสและคนเลวต่อคนมีเกียรติเมื่อคนหนึ่งคนใดบังคับพี่น้องของเขาในบ้านของบิดาของเขาและกล่าวว่าเจ้ามีเสื้อคลุมอยู่แล้วให้เจ้าเป็นผู้นำของเราและซากหักพังนี้จะอยู่ใต้กำมือของเจ้าแต่ในวันนั้นเขาจะคัดค้านว่าข้าพเจ้าไม่เป็นผู้แก้ไขในบ้านของข้าพเจ้าไม่มีทั้งอาหารและเสื้อคลุมพวกท่านอย่าแต่งตั้งข้าพเจ้าเลย พวกท่านอย่าแต่งตั้งข้าพเจ้าเป็นผู้นำของประชาชนเลยเพราะเยรูซาเล็มก็สะดุดและยูดาห์ก็ล้มลงและวาจาและการกระทำของพวกเขาล้วนต่อสู้พระยาเวห์กฎกบฏต่อการทรงสถิตด้วยพระสิริของพระองค์สีหน้าของเขาทั้งหลายเป็นพยานปรักปรำเขาพวกเขาป่าวร้องความบาปอย่างเมืองโสโดมพวกเขาไม่ได้ปิดบังเลยวิบัติแก่ตัวเขาเพราะว่าพวกเขานำความหายนะมาสู่ตัวเขาเองต้องบอกคนชอบธรรมว่าเขาจะเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับผลของการกระทำของเขาวิบัติแก่คนอธรรมเพราะว่าสิ่งเลวร้ายจะเกิดขึ้นกับเขาเพราะว่าเขาต้องถูกกำจัดตามสิ่งที่มือของเขาได้กระทำส่วนประชาชนของเรานั้นเด็กๆเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้บีบบังคับเขาและผู้หญิงปกครองเหนือเขาโอ้ชนชาติของเราเอ๋ยผู้นำของเจ้าทำให้เจ้าหลงทางทั้งทำให้วิถีทางของเจ้าสับสนพระยาเวห์ทรงยืนตัดสินความพระองค์ยืนพิพากษาชนชาติของพระองค์พระยาเวห์ทรงเข้าไปพิพากษาพวกผู้ใหญ่และเจ้านายแห่งชนชาติของพระองค์ พวกเจ้านี่แหละที่กลืนกินสวนองุ่นของริบจากคนจนที่อยู่ในบ้านของเจ้าที่พวกเจ้าบีบคั้นชนชาติของเราและบทขยี้หน้าคนจนนั้นหมายความว่าอย่างไรพระยาเวห์องค์เจ้านายผู้ทรงเป็นจอมทัพตรัสดังนี้แหละและพระยาเวห์ตรัสว่าเพราะว่าบรรดาธิดาสีโยนนั้นหยิ่งผยองและเดินคอยืดคอยาวทั้งส่งตาหวานเดินกระตุ้งกระติ้งขยับเท้าให้มีเสียงกรุ้งกริ้งองค์เจ้านายจะเป็นรอยแผล ตกสะเก็ดบนศีรษะของบรรดาธิดาซีโยน และพระยาเวห์จะทำให้หน้าผากของพวกนางโล้นในวันนั้นองค์เจ้านายจะเอาบรรดาสิ่งงดงามไปเสียคือกำไลข้อเท้าปันจูเรตตุ้มวงเดือนจี้กำไลมือผ้าแถบผ้ามาลากำไลต้นแขนผ้าคาดเอวผอบน้ำมันหอมตะกรุดแหวนตราและห่วงที่จมูกเสื้อออกงานและเสื้อคลุมผ้าคลุมและกระเป๋าถือเสื้อผ้าโปร่งและเสื้อผ้าลินินผ้าโพกศีรษะและผ้าคลุมหน้าแทนน้ำหอมจะมีแต่ความเน่าเหม็นแทนผ้าคาดเอวจะมีแต่เชือกรัดแทนผมดัดจะมีศีรษะล้านแทนเสื้องามล้ำค่าจะมีแต่ผ้ากระสอบแทนความงดงามจะมีแต่ความอับอายผู้ผู้ชายของท่านจะล้มลงด้วยดาบและทหารกล้าของท่านจะล้มลงในสงครามประตูเมืองของเธอจะร้องไห้และไว้ทุกข์เธอจะถูกทำลายและนั่งอยู่อิสยาห์บทที่สี่ในวันนั้นหญิงเจ็ดคนจะยึดชายคนหนึ่งไว้และกล่าวว่าเราจะกินอาหารของเราเองและสวมเสื้อเครื่องนุ่มห่มของเราเองขอเพียงแต่ให้คนเรียกเราตามชื่อของท่านขอโปรดเอาความอดสูของเราไปเสียอนาคตรุ่งโรจน์ของผู้รอดตายในซีโยนในวันนั้นกิ่งของพระยาเวห์จะงดงามและรุ่งโรจน์และผลิตผลของแผ่นดินจะเป็นความภูมิใจและเป็นเกียรติของผู้รอดตายในอิสราเอลและคนที่เหลืออยู่ในซีโยนและตกค้างอยู่ในเยรูซาเล็มจะถูกเรียกว่าบริสุทธิ์คือคนที่ถูกบันทึกว่ามีชีวิตอยู่ในเยรูซาเล็มเมื่อองค์เจ้านายได้ล้างความโสโครกและบรรดาธิดาซีโยนและชำระรอยเลือดของเยรูซาเล็มจากท่ามกลางเมืองนั้นด้วยวิญญาณแห่งการพิพากษาและวิญญาณแห่งการเผาไหม้และพระยาเวห์จะทรงสร้างเมฆสำหรับกลางวันทั้งควันและแสงของเปลวเพลิงสำหรับกลางคืนอยู่เหนือทุกแห่งหนของภูเขาซีโยนและเหนือชุมชนของเมืองนั้นเพราะมีกระโจมคลุมเหนือพระสิริทั้งสิ้นและเป็นร่มเงาบังเงาในเวลากลางวันและเป็นที่ลี้ภัยและที่กำบังจากพายุและห่าฝนพันธสัญญาใหม่กาลาเทียบทที่หกแบกภาระให้กันและกันพี่น้องเอ๋ยถ้าผู้ใดถูกจับได้ว่ากระทำบาปท่านซึ่งเป็นผู้ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณก็ควรช่วยผู้นั้นให้ตั้งตัวใหม่อย่างละมุนละม่อมจงระวังเกรงว่าท่านอาจจะถูกยั่วยุด้วยจงแบกภาระของกันและกันการกระทำเช่นนั้นเท่ากับท่านได้ปฏิบัติตามกฎบัญญัติของพระคริสต์ถ้าผู้ใดคิดว่าตนสำคัญทั้งที่ไม่ใช่คนนั้นก็หลอกลวงตนเองแต่ละคนควรสำรวจการกระทำของตนเองจะได้ภูมิใจในตัวเองได้โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยว่าแต่ละคนจะต้องแบกภาระของตนเองผู้ใดที่รับคำสั่งของพระคริสต์ก็จงแบ่งสิ่งดีทุกอย่างให้แก่ผู้สอนเถิดอย่าสำคัญผิดไปเลยท่านตบตาพระเจ้าไม่ได้หรอกผู้ใดหว่านอะไรก็จะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นด้วยผู้ที่หว่านเพื่อฝ่ายเนื้อหนังของตนจะเก็บเกี่ยวความพินาศจากเนื้อหนังนั้นแต่สำหรับผู้ที่หว่านเพื่อฝ่ายพระวิญญาณจะเก็บเกี่ยวชีวิตอันเป็นนิรันดร์จากพระวิญญาณเราอย่าได้ท้อถอยต่อการกระทำความดีเลยด้วยว่าเมื่อถึงเวลาอันสมควรเราจะเก็บเกี่ยวผล หากว่าเราไม่ล้มเลิกเสียก่อน ฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสก็จงกระทำความดีต่อคนทั้งปวงเถิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อบรรดาผู้อยู่ในครอบครัวของผู้มีความเชื่อ เปาโลตักเตือนชาวกาลาเทียและคำลงท้าย ท่านดูซิว่าลายมือของข้าพเจ้าเองที่เขียนถึงท่านตอนนี้ตัวหนังสือโตเพียงใด พวกที่ต้องการเอาหน้าตามฝ่ายเนื้อหนังพยายามบังคับให้ท่านเข้าสุนัตเพียงเพื่อว่าพวกเขาจะได้ไม่ถูกข่มเหงเพราะเรื่องไม้กางเขนของพระคริสต์แม้คนที่เข้าสุนัตแล้วก็ไม่รักษากฎบัญญัติเลยแต่พวกเขาต้องการให้พวกท่านเข้าสุนัตเพื่อจะได้โอ้อวดเรื่องฝ่ายเนื้อหนังของท่านข้าพเจ้าไม่ต้องการโอ้อวดเลยยกเว้นเรื่องไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเท่านั้นสำหรับข้าพเจ้าโลกนี้ได้ถูกตรึงไปกับไม้กางเขนแล้วและสำหรับโลกนี้ข้าพเจ้าก็ถูกตรึงเช่นกันไม่ว่าจะเข้าสุนัตแล้วหรือไม่เข้าสุนัตก็ไม่มีความหมายอะไรสิ่งสำคัญคือการเป็นคนที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นใหม่สันติสุขและพระเมตตาจงมีแก่คนที่กระทำตามกฎนี้และแก่ชนอิสราเอลของพระเจ้าตั้งแต่นี้ไปอย่าให้ใครทำความยุ่งยากแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยว่าข้าพเจ้ามีรอยประทับตราของพระเยซูผนึกไว้กับร่างกายของข้าพเจ้าแล้วพี่น้องทั้งหลายขอพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจงอยู่กับพระวิญญาณของท่านทั้งหลายเถิด อาเมนจบการอ่านประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนพระเจ้าอวยพรครับ